วันนี้ก็เป็นวันที่ทางสมาคมได้ปรับปรุง สถานที่นะครับของสมาคมนะครับ ก็คือวันนี้เราก็ เสร็จสิ้นแล้วเราก็มาทำพิธี ทำบุญ ฉลอง สมาคมศิษย์เก่าของเรามาใหม่นะครับ ก็สิ่งที่ผม ตั้งใจเอาไว้นะครับ ก็คือว่าในฐานะที่ผมเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าในสมัยนี้ ผมก็มีเจตนาว่าอยากจะทำสมาคมให้มีแต่มีความเจริญก้าวหน้านะครับ มีที่ทำการที่ชัดเจนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนศิษย์เก่าให้มาร่วมนะใช้สถานที่ของสมาคมศิษย์เก่านะครับ เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ใหม่ นะครับ ตลอดจนอยากจะพัฒนานะครับให้สมาคมมีบทบาทในสังคมและช่วยเหลือศิษย์รุ่นน้องๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางโรงเรียนนครสวรรค์นะครับหากว่าทางสมาคม มีสิ่งใดที่จะช่วยทางโรงเรียน เพื่อที่จะ ให้มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านการศึกษา หรือว่าทางด้านอุปกรณ์การสื่อการเรียนการสอน ทางสมาคมก็ยินดีที่จะช่วยเหลือสนับสนุนทางโรงเรียนครับ